ก็ในกรณีแม่ค้าเทสระบบก่อนส่งนะคะ ของคุณกุหลาบนะคะ โอเค เป็นตัวเรือนใหม่นะคะ ไม่มีรอยแล้วก็ไม่มีตำหนินะคะ ปุ่มกดด้านข้างไม่หลวมแล้วก็ไม่โยกนะ กด ใช้งานได้ค่ะ กดใช้งานได้นะคะ หมุนใช้งานได้นะคะ ทัช ได้ปกตินะคะ F302 ค่ะ โอเค การชาร์จนะคะ ชาร์จเข้าปกตินะ สายชาร์จปกตินะคะ การเชื่อมต่อค่ะ F302 นะคะ เชื่อมแอปเสร็จแล้วนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธค่ะ เมื่อกี้แม่ค้ากดปิดมันลงไปนะคะ โอเค จับคู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเชื่อมต่อแอป แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธมือถือสำเร็จแล้วนะคะ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ สั่นปกติค่ะ เวลาวันที่นะคะ วันที่ 13 เนาะ เดือน 11 นะคะ 0504 นะคะ อุณหภูมิขึ้นนะคะ อุณหภูมิขึ้นนะคะ ดูเซ็นเซอร์ก่อน เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ การโทร
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียกกรุณาตรวจสอบหมายเลข
กดโทรได้ปกติเสียงออกปกตินะคะ เดี๋ยวรอระบบการพลิกหน้าจอนะคะ พลิกหน้าจอสว่างนะคะ ลองอีกนะคะ มานะ พลิกหน้าจอสว่างนะคะ พลิกหน้าจอสว่างนะคะ พลิกหน้าจอสว่างค่ะ โอเค รหัสเครื่องค่ะ F302 นะคะ โอเคค่ะ